สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ อี พี นี้มาดูกันนะคะว่าเราจะส่งน้องนะคะ วันนี้นะคะน้องมีคิวที่จะต้องไปที่อุดรนะคะ คุณแม่อยู่อุดรค่ะ เราจะจับน้องแต่งตัวแบบนี้เลยนะคะ อาบน้ำนะคะ เช็ดหัวตัดเล็บให้น้องแบบเรียบร้อยเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ใส่ปลอกคอใส่เสื้อให้น้องค่ะ แล้วน้องก็จะเข้าไปอยู่ในกล่องเดินทางแบบนี้เลยนะคะ ในกล่องนะคะเราก็จะมีผ้านะคะวางให้น้องนะคะ เพื่อที่เวลาน้องมีของเหลวมีฉี่มีอะไรก็สามารถซับได้น้องสามารถกัดเล่นได้นะคะ มีจุกน้ำค่ะ มีอาหารนะคะ ให้น้องค่ะถ้วยอาหารที่สำคัญนะคะ ใบวัคซีนนะคะ เราจะมีติดตัวน้องไปนะคะ มีขนมด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอาหารเหลวให้น้องค่ะ แบบนี้เลยนะคะ บ้านเราส่งน้องนะคะ กล่องเดินทางเป็นแบบนี้ค่ะ เช็คน้องเลยนะคะ น้องแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆค่ะตัวนี้นะคะ เป็นสี lilac tan นะคะ น้องจะแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ เราจะรอส่งน้องอยู่นะคะ จะมีรถนะคะมารับน้องนะคะ เป็นรถส่งน้องหมาโดยตรงเลยนะคะ ก็คือสามารถอัพดูได้ค่ะว่าน้องถึงไหนแล้วนะคะ เขาก็จะคอยแจ้งเรานะคะ ส่งถึงมือพ่อแม่เลยนะคะ ทั่วไทยนะคะที่เราส่งค่ะ แบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นสี lilac tan นะคะ เพศผู้ค่ะตัวนี้นะคะ บ้านเรานะคะ เวลาส่งน้องนะคะ เราจะรับประกันในเรื่องของลำไส้ไข้หัดหนึ่งเดือนเต็มเลยนะคะ น้องจะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ในการรับประกันก็คือสามารถเอาตัวอื่นได้ค่ะ ถ้าน้องเป็นลำไส้ไข้หัดนะคะ หรือว่าจะคืนเงินเต็มจำนวนเลยก็ได้นะคะ บ้านเราทำแบบนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ น้องหมาพันธุ์เฟรนช์บลูด็อกนะคะ เป็นน้องหมาที่ขี้อ้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องการมีเวลาให้เขานะคะ ถ้าจะเลี้ยงเขานะคะ เขาต้องการความรักนะคะ ขี้อ้อนนะคะ แล้วบอกตัวเองนะคะว่าน้องเป็นน้องหมาที่ฉลาดมากๆค่ะ สอนง่ายนะคะ ไม่ค่อยเห่าค่ะ เหมาะที่จะเลี้ยงในบ้านนะคะ ไม่เหมาะเลี้ยงนอกบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ น้องรอเดินทางนะคะ ที่จะไปอยู่อุดรกับแม่ใหม่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ ไปค่ะ ไปดูความน่ารักของน้องกันเลยนะคะ เราจะมาเช็คน้องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องรอที่จะให้พ่อแม่นะคะ ได้เชยชมความน่ารักแล้วนะคะ แบบนี้เลย ว้ายแว่นร่วงค่ะ นี่ค่ะ ไปดูกันค่ะ น้องเดินทางแล้วนะคะนะคะ ไปเลยอึ๊บ เดินทางปลอดภัยนะลูก อึ๊บ <laughs> โอ้ยสงสารลูกหลายชั่วโมงเลย <laughs> ใช่ค่ะพี่พูดถูกพ่อพันธุ์เนี่ยถ้าเขาโดนแอร์นะจะนี่หน่อยหนึ่งแต่นี่คุมน้องเขาไว้หน่อยนึง
ส่วนใหญ่หมาพันธุ์จะเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ไหม
ทุกตัวเลยครับยกเว้นหมาไทยหมาไทยไม่ค่อยนอน
ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะ นี่นะคะก็คือน้องกำลังเดินทางไปหาพ่อแม่ใหม่ที่จังหวัดอุดรนะคะ โดยด้วยรถแบบนี้เลยนะคะ นั่งไปกับคนขับเลยนะคะ และพี่เขาจะคอยอัปเดตให้ดูตลอดทางค่ะ จนกว่าจะถึงพ่อแม่ใหม่เลยนะคะ
น้องไปแล้วนะคะ
น้องไปแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ